โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับน้องแมวดำตัวกลมเช่นเคยครับแต่วันนี้ผมก็จะมา cast เกม King of Crab นะครับแน่นอนฮะดูจากหน้าตาก็รู้แล้วว่าเกมอะไรนะฮะ อันนี้จะเป็น เกมศึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศึกปูไฟครับปูไฟ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนปูก่อนนะฮะปูตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวนะปูที่ผมจะใช้เป็นปูทะเลนี่ฮะนี่ <laughs> ปูทะเลโจรสลัดนะครับมีลายม้าลายแล้วก็มีหมวดโจรสลัดด้วยฮะอันนี้ผมเปิด skin ได้มานะฮะ นี่ก็จะเป็น skin rare ด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันด้วยเจ้าปูทะเลนี่แล้วกันครับ ไปกันเลย มาแล้วจ้า ใช้ของได้ด้วยเหรอ ฟัดคลาว ลองใช้นี่มันคืออะไรวะ โอเคครับเราเกิดมาแล้วก็เปิดก่อนเลยครับเปิด <laughs> มันหนีอันนั้นปูอลาสก้าคุณผู้ชมเอ้ยตัวนี้ใหญ่เกินนะ มาถึงก็ห้าวเลยฮะขอกินเต่าแล้วกัน เฮ้ยมันมีแต่ตัวใหญ่วะเนี่ย ออกก่อนไอ้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ข้างหลังอยู่ขึ้นโอ้ย โอ้ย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 อันนี้คือเป็นผู้เล่นนะคุณผู้ชมที่มันมีชื่ออยู่บนหัวเป็นผู้เล่นนะ อ๋อ โอ้โคตรเร็วเลยให้กินก่อนก็ไม่ได้ ขั้นตอนแรกเลยครับตอนแรกๆเราตัวเล็กก็ควรหลีกเลี่ยงเจ้าพวกผู้เล่น หลีกเลี่ยงผู้เล่นฮะ เนี่ยตัวนี้ฆ่าเราเดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นที่หลัง จะมาฆ่าอีกแล้ว ปูเอาบอทฟังไว้ก่อน เดี๋ยวนะโอ้ตัวนี้ไม่ได้ปูตัวใหญ่คุณผู้ชม เฮ้ย ตีประกบ <laughs> บอทช่วยตีฮะเฮ้ยได้ขวดแล้วเอ้ยอย่า โอ้หนีก่อน สู้ไม่ได้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะไหว หาอาวุธก่อน โอ้ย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  <laughs> แม่งมีค้อน โอ้เดี๋ยวขอเก็บขวดก่อน แม่งขี้โกงเก็บค้อนไม่ทัน โอเคหนีก่อนครับ เฮ้ยคนนี่แบบไม่เอา ตัวยังเล็กอยู่ยังไม่อยากสู้ นั่นแน่มันจะเอาเราครับมันจะเอาเราครับตันแม่งเลย ก็ตี ขวดตี ไง ขอกินก่อน โอ้ยตรงนี้ มีเศษเนื้อเยอะจัง กินก่อนนะครับ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ 20,000 นะครับอยู่ที่15แล้วเราจะเริ่มสู้ไหวแล้วละ ขอตีตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้มันบอทนะฮะเอ้ยนี่คนโอ้ยไม่มีอาวุธสู้ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือถ้ามีอาวุธคือต้องหนีก่อนนะครับอาวุธตีแรงมากนะครับคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยบางตัวมันถือมีดนะฮะถือปังตอมาแล้วหนีก่อน อันนี้ได้อยู่ตัวเล็กตัวเล็กสู้ได้นี่ เฮ้ยสตันเหรอ ปูทะเลเหมือนกันนะนี่แน่ นอกจากความสามารถของปูนะฮะจะมีอันติตรงนี้ฮะถ้าใช้ ไอ้ตรงนี้ถ้ามันเต็มอ่ะกดคลิกขวาใช้นะครับ จะมีความสามารถอันติของปูฮะส่วนตัวผมมันจะเป็นอันติสตันนะฮะ โอ้สู้เต่าไม่ได้ <laughs> เต่าเก่ง เนี่ยตัวเล็กก่อน ตบ ไปไหนอะเฮ้ยบอทหนีได้ตบ เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> มัน speed ละเฮ้ยเดี๋ยว speed ละนี่นะตัดแม่งเลยอันนี้คือผู้เล่นนะฮะมีชื่ออยู่บนหัวเรียบร้อยโดนละเก็บ โล่ก่อนครับปึ่งให้ เดี๋ยวขอเก็บไม้ก่อน เฮ้ยอ๋อมีสองคนแล้วมานี่ เอา <laughs> ตัวไหนก่อนดีพี่จีนนี่ก่อนพี่จีน จีนญี่ปุ่นวะ ไม่รู้อะภาษาอะไรไม่รู้ไม่ถนัดฆ่าก่อนแล้วครับ อันนี้คือผู้เล่นนะฮะเราต้องอย่าให้เขาได้เกิดฮะฆ่าก่อน ให้แน่แน่มีเดินหนี <laughs> เดินไปเจอบอทด้วย ตี ไปไหนอะตีก่อน ขอตีก่อน สตันเนส เอ้าไม่ตีอ่ะรถซ้ำกันเหรอโอ้โหเปิดตีอ่ะ หนีวะหนีหนีอ่ะหนีอ่ะหนีอ่ะ อย่าหนีที่จ้าอย่าหนี ตรงนี้หนีเก่งอ่ะ ตบ จะไม่เอาอาวุธเหรอไม่ได้ เฮ้ยตัวนี้ก็คนโอ้ เก็บของ จิบมันเอ้ย เฮ้ยนี่ตัวที่ฆ่าเราโอ้โหแม่งได้เลือดก่อนโอ้โหไม่ทัน เกิดจะไปแจมทันแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ได้อยู่แจมได้ เฮ้ยได้เหรอได้ เหรอนี่มันปูอะไรเนี่ยปูเสฉวนเหรอ เฮ้ยได้อยู่ นะครับ นี่อะไรอ่ะปูอะไรอ่ะ ขอตีหน่อย เยี่ยมยั่วไปเลยจ้า อยากเห็นปูไทยบิน <laughs> ใครวะ เฮ้ยเก็บอะไรวะเนี่ย ซ่อม เฮ้ย เจอคนแล้วเว้ย สตันเน็ต เก็บแป้งเหรอเก็บแป้งเหรอ triple kill ตี ตีบอทก่อนฮะ ตีบอทก่อน โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ได้ปะวะเฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย ผู้เล่น สตัน ฆ่าผู้เล่นก่อน ผู้เล่นนี่อันตรายนะฮะ ตัวเล็กๆนี่อย่าปล่อยให้รอดนะผู้ชม อาจจะเป็นเส้นหนามเราในอนาคตได้ ตีตีตี <laughs> เฮ้ย ขออาวุธก่อน ขออาวุธหน่อย เฮ้ยเนี่ย ได้นี่มือตบ มือตบ มือตบ เอ้ย เวนเอ้ยแม่งก็มีเหมือนกัน มือตบ เฮ้ย อันนี้แจมได้ฮะ แจมได้แจมได้ มีโล่เหรอ เฮ้ย ได้ป่าวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บอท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  บอทนี่ก็ประมาทไม่ได้ฮะ ตัวใหญ่มันก็สู้ยากนะ เฮ้ย ตัวเล็ก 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 สตันเหรอไว้ไหน สตันเหรอจ๊ะ เรียบร้อย เก็บได้อีก1คิวนะครับ ขอตีหน่อย ตบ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  ไป ตีหน่อยจ้า เฮ้ยเฮ้ยผู้เล่นผู้เล่น ผู้เล่นที่ใกล้ตายอย่างนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือ โดนบอดประกบเข้าไป <laughs> โดนประกบหน้าหลังเรียบร้อยอ๋อไม่เอาไม่เอา เอาคนดีกว่า สตันเน็ตนี่ เรียบร้อย นี่แน่ อยู่ที่10นะฮะตอนนี้ เฮ้ย ใครจะตีกล่องอยู่ ใครตีกล่องอยู่ ไม่ได้หรอก ไม่ให้ ไม่ให้หรอก ขอละกันกล่องนี้ ของวิเศษจะออกมาเถิด โอ้ ได้คะแนนแล้วครับ มา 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 โดนบอดตีไป ตัวใหญ่แล้วไงอ่ะ ตัวใหญ่แล้วไงวะ แล้วไง เละเป็นซูชิไปเลย เราไปหาเหยื่อผู้เล่นกันฮะ เอ้ย โห เราได้โล่สปาร์ตันมานี่นะ เป็นรูปปูด้วยฮะผู้ชม โอ้ เท่จัดจัด มันจะมีอาวุธพิเศษที่ได้จากกล่องพิเศษเมื่อกี้ด้วยนะฮะ ก็คืออาวุธมันจะดีกว่าปกตินะฮะ เฮ้ย ผู้เล่น2คน ตบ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 เรียบร้อย คิดว่าเจ้าจะหนีรอดเหรอ เร็วจังเหมือนจะรอด วิ่งโคตรเร็วเลย เฮ้ยลูกปูลูกปู โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มอ้าวโลแตกเลยที่หายแล้ว เฮ้ยอันนี้น่าแจมมาก น่าแจม เจอนี่ มาดิวะมาสิ เฮ้ยแต้มขึ้นแต้มขึ้นตี
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โอ้เยอะเยอะไปก่อนละจ้า โอ้ไม่ไหว ขอใช้ชีวิตอย่างปูปูดีกว่าเฮ้ยอันนั้นอะไร อะไรจ๊ะตบก็ให้ โอ้ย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 บอทโอ้ยโอ้ยบอทโหดขอตีตัวนี้ก่อนโอ้ชิบหายแล้วแม่งเกินนี้ โดนบอทฆ่าแล้วเนี่ย เกิดตรงนี้ไหมดีสิคายนี่ก่อนเลย ฟื้บมาให้ มาแล้วจ้ะ เฮ้ยนี่ผู้เล่นนะฮะผู้เล่น ไม่ดีไม่ดี ทุกคนกัน ไปไหนจ๊ะเพื่อน ทุบทุบ โอ้นี่ไงโดนกุ้งทุบชิบหายแล้ว เดี๋ยวเลยกุ้งเก่งกว่า โอเค เฮ้ยขอกล้องหน่อยครับ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้อาวุธเลยมีแต่ขวด ตบ ตบตบ ตบ ตายแล้วก็ตบตบ ตบ ล้มมาดิ เรียบร้อย อันแน่สู้เหรอสู้เหรอจ๊ะ ไม่ดูรุ่นเลย CGG นี่มันตัวอะไรวะนั่นน่ะ มันปูหรือกุ้งวะน่ะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เอาแม่งก่อนเลย อ๋อดำดินได้ด้วย น่าจะเป็นกุ้งเปล่า นี่ผู้เล่นโดนบอทลุมนี่ นี่มือตบ โอ้ยมือแรงมือตบแรงมือตบแรง Game over มาสิจ้า ตัวใหญ่แล้วไงมีมีดนะเว้ย ไอ้นี้ใหญ่ไปไอ้นี้ใหญ่ไป โอ้เกือบไม่รอด เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปหากุญแจเงินด้านบนนะครับ ขอแทงตัวเล็กกินเลือดก่อน ตัวก็ให้ไปแล้วจ้า ดูได้ไหมอ่ะ โอ้ยตัวนี้ดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอามีดสิไม่เอาขวด ได้กิ่งไม้มาแทนอีก โอเคครับมีดแรงกว่าอ้าวได้กล่องพอดีเยี่ยม เฮ้ยได้มือตบแล้วอันนี้เป็นอาวุธที่ผมชอบที่สุดนะมือตบดูนะครับคุณผู้ชม <laughs> มือตบโป๊ะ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 เอ้ยอย่า โอ้โหแม่งปล่อยพิษ โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ยอันนี้มาตบปูแทนนะฮะคุณผู้ชมสตันแล้วก็ตีปัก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 เอ้ย <laughs> อย่าหนีใช่ปะ อย่าหนีอย่าหนีโหวิ่งได้เร็วกว่าโอ้ แหละโดนบอทกินไว้นั่นแหละ <laughs> หนีไหน โอ้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เข้ามาในดงกระสุน โอ้โอ้โอ้ไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดี <laughs> ไม่ดีแน่ตรงนี้มีขอมีก่อนไปแล้วจ้า ฟันทวน มาดิเดี๋ยวดิมีตังตอเหรอก็มีเหมือนกัน นี่ไง ไอตัวใหญ่นี่ไง สตันแมนก็จิ้ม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 นี่ฆ่าตัวใหญ่ได้อย่างง่ายดายนะครับ
Round one. Fight.
หน่อยเอ้ยมาเนี่ย <laughs> กระซวกหน่อยกระซวก มือเปล่าจะสู้มีดได้ไงล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอาวุธชิบหายแล้วสตันเน็ตมามีอาวุธเหรอมีอาวุธเหรอจิ้มจิ้มก่อนจิ้มก่อนจิ้ม มันอืดกว่าครับคุณผู้ชมเป็นไงครับเนี่ยหมอโจ๊กเกอร์ ขอดูหน่อยนะครับ เฮ้ย เท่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  เรามาเปลี่ยนลายกันด้วยดีกว่า นี่ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ King of Crabs นะครับก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ อยากเล่นนะครับก็สามารถโหลดได้ที่ Steam นะครับเป็นเกมฟรีนะคุณผู้ชมย้ำว่าเป็นเกมฟรีนะครับเล่นสนุกคลายเครียดคล้ายๆเกมงูแต่มันจะเดินยากกว่านิดนึงครับด้วยความที่มันเป็นปูมันจะเดินเอียงๆนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ใครที่ ขยันเล่นก็จะมีปูพวกนี้ปลดล็อกนะฮะหรือถ้ารีบหน่อยก็อาจจะต้อง เติมซื้อ ประมาณนั้นเปิดกาชาเอานะฮะดูปูตัวสุดท้ายคุณผู้ชม เวอร์มากผมยังไม่เคยเห็นนะตัวเนี้ย แต่รู้ว่า stat โกงมาก แต่เล่นมายังไม่เคยเห็นนะ น่าจะได้ยากอยู่โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ King of Crabs เกมใน Steam นะฮะเกมฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็โหลดกันมาได้เลยนะฮะสำหรับนี้ก็น้องแมวดำตัวผมต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับจุ๊บจ้า